สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ NewVeerachai ในเช้าวันนี้นะครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงติดโซเชียลมีเดียกันง่ายๆหรือบางทีทำไมการเลือกซื้อของออนไลน์ทำเราปวดหัวชะมัดเลยครับ เพราะยุคนี้สมัยนี้พฤติกรรมเราเปลี่ยนไปอย่างมากเพราะการมาของเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆวันนี้เลยจะพาทุกคนมาไขปริศนากันนะครับว่าอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมแปลกๆพวกนี้ โดยผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 เรื่องในมุมมองทางจิตวิทยาแบบง่ายๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเราในโลกดิจิตอล พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ 10 ข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ในยุคดิจิทัลนี้ ข้อ 1 ครับเศรษฐกิจความสนใจครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า attention economy ลองนึกภาพตามนะครับว่าทำไมเราถึงเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์แบบไม่มีที่สิ้นสุดหรือดูคลิปวิดีโอสั้นต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ นั่นเป็นเพราะว่าแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ดึงดูดเวลาและความสนใจของเราไว้ให้นานที่สุดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนหน้าจอแบบไม่มีที่สิ้นสุดที่ผมบอกไปข้างต้น ยังรวมถึงการแจ้งเตือนที่ดังขึ้นมาบ่อยๆหรือแม้กระทั่งการเล่นวิดีโอแบบอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราใช้เวลากับมันนานกว่าที่ตั้งใจไว้แต่แรกทั้งนั้นเลยครับ ข้อที่ 2 ครับทางเลือกที่มากเกินไป หรือ Paradox of Choice ในโลกดิจิทัลทุกวันนี้เรามีตัวเลือกมากมายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์หรือแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆแต่รู้ไหมครับว่าการมีตัวเลือกเยอะแยะนี่แหละครับ ที่บางทีทำให้เราตัดสินใจยากขึ้นใช้เวลากับเรื่องนี้นานกว่าแต่ก่อนจนเกิดความเหนื่อยล้าในการเลือกและบางครั้งก็ถึงกับเราให้รู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เลือกไปแล้วด้วยซ้ำ เพราะดันไปเจอตัวเลือกที่ดีกว่าทีหลัง ข้อ 3 ครับห้องแห่งเสียงสะท้อน ประเด็นที่ 3 นี้น่าสนใจมากครับโดยหัวข้อนี้ในชื่อภาษาไทยว่าห้องแห่งเสียงสะท้อนแต่ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า echo chambers คือการที่แพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆใช้อัลกอริทึมในการคัดกรองเนื้อหาที่เราเห็น โดยอ้างอิงจากพฤติกรรมการใช้งานของเราครับซึ่งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีเพราะว่าทำให้เราเห็นแต่สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสนใจ แต่แน่นอนครับว่ามันก็มีข้อเสียเช่นกันเพราะเราอาจจะได้เห็นแต่มุมมองที่เราเห็นด้วยอยู่แล้วไม่ได้เปิดรับความคิดที่แตกต่างเข้ามาเลยซึ่งอาจนำไปสู่การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสังคมได้ครับเพราะหลงเข้าใจว่าสิ่งที่เรารับรู้มันคือสิ่งที่ถูกต้อง ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่ 4 คือข้อมูลมันท่วมท้น หรือคำว่า information overload นั่นเองครับ เพราะทุกวันนี้เรามีข้อมูลมากมายอยู่แค่ปลายนิ้วแต่บางทีมันก็มากเกินไปครับจนแยกไม่ออกว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ซึ่งปัญหานี้จะทำให้เราตัดสินใจในการเลือกสิ่งต่างๆได้ยากขึ้นและบางครั้งก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ตกอยู่ในภาวะตึงเครียดแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 5 ครับ วงจรของโดปามีน ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย เกมออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการแจ้งเตือนทางอีเมล สามารถสร้างวงจรความพึงพอใจในสมองของเราได้ เพราะว่าเวลาที่เราได้รับการกดไลค์ คอมเมนต์ หรือการตอบรับดีๆในเชิงบวก สมองของเราจะหลั่งสารโดปามีนออกมา ซึ่งสารตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกดีครับ และนี่แหละครับทำให้เราอยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคอยเช็คบ่อยๆ เพื่อให้เราได้รับความรู้สึกดีๆแบบนี้อีกไปเรื่อยๆ จนบางครั้งอาจนำไปสู่พฤติกรรมของการเสพติดได้เลย ข้อที่ 6 การเปรียบเทียบทางสังคมและตัวตน ในประเด็นนี้โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นชีวิตของคนอื่นในด้านที่ดูดีดู perfect ตลอดเวลา เพราะคนส่วนใหญ่ก็มักจะโพสต์แต่ด้านดีๆ สถานที่ที่สวยงาม เมนูอาหารอร่อยๆ ซึ่งอาจทำให้ตัวเรารู้สึกด้อยค่า รู้สึกอิจฉา หรือแม้กระทั่งอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวได้เลย นอกจากนี้การที่เราสร้างตัวตนออนไลน์ที่แตกต่างจากตัวตนจริงๆขึ้นมา ก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนในเรื่องของอัตลักษณ์ที่แท้จริงได้เช่นกันนะครับ ข้อที่ 7 เป็นผลกระทบจาก Google ครับ หรือเรียกว่า Google Effect นั่นเอง การที่เราสามารถค้นหาข้อมูลได้ง่ายๆผ่านอินเทอร์เน็ต ส่งผลให้เราไม่ค่อยให้ค่ากับการจดจำข้อมูลเหล่านั้นแล้ว เพราะเรารู้ว่าเราสามารถค้นหามันได้ตลอดเวลาง่ายๆ หรือนอกจากนี้อาจจะรวมถึงเรื่องการจดจำเส้นทางด้วยนะครับ เพราะปัจจุบันเวลาเราจะเดินทางไปไหนเราก็จะพึ่ง GPS อย่าง Google Map นะครับ ก็อาจจะทำให้ทักษะการนำทางหรือการจดจำเส้นทางของเราแย่ลงด้วยนะครับ ข้อที่ 8 ความเห็นอกเห็นใจในโลกดิจิตอล ในประเด็นนี้นะครับ แม้ว่าเทคโนโลยีจะทำให้เราติดต่อกันได้ง่ายขึ้น แต่การสื่อสารผ่านข้อความอย่างเดียว ก็อาจทำให้เราขาดความเข้าใจในอารมณ์ของอีกฝ่าย เพราะเราไม่เห็นภาษากายหรือน้ำเสียง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆเลยครับ ข้อที่ 9 การปลดปล่อยตัวตนออนไลน์ หรือที่เรียกว่า Online Disinhibition Effect คือการที่เราสามารถซ่อนตัวตนจริงในโลกออนไลน์ได้ทำให้บางคนกล้าแสดงออกมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งด้านบวก เช่นการกล้าเปิดเผยตัวตนมากขึ้น การกล้าออกความคิดเห็นมากขึ้น หรือแม้กระทั่งส่งผลด้านลบนะครับ เช่นการกลั่นแกล้งหรือบูลลี่กันออนไลน์ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ คือความกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่าง หรือที่เราเรียกกันว่า FOMO ที่ย่อมาจากคำว่า Fear of Missing Out โซเชียลมีเดียครับทำให้เรารู้สึกว่าคนอื่นกำลังมีประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลา หรือมีข่าวสารที่ทำให้เราอยากจะติดตามมันตลอดเวลาทำให้เราอยากจะเช็คโซเชียลบ่อยๆ เพื่อไม่ให้พลาดอะไรไปเลย ซึ่งนอกจากทำให้เราใช้เวลาบนโซเชียลมีเดียนานจนเกินความจำเป็นแล้ว อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเราในระยะยาวด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดหรือข้อมูลดีๆ จาก 10 ข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาที่เราคุยกันไปนะครับ เห็นไหมครับว่าโลกดิจิทัลนี่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย แต่ถ้าเรารู้เท่าทันก็สามารถใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้แน่นอนครับ ลองนึกดูนะครับ ต่อไปนี้เวลาเราเลื่อนหน้าจอไม่หยุด เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ นี่มัน attention economy นี่เอง หรือถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตคนอื่นดูดีดู perfect จนเกินไป ก็แค่นึกถึงว่ามันเป็นการเปรียบเทียบทางสังคมก็พอ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้นะครับว่า ความรู้เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัวเทคโนโลยีนะครับ แต่มีไว้ให้เราใช้มันอย่างชาญฉลาด รู้เท่าทัน แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เราจะได้เจอกันได้ในทุกๆเช้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ในพอดแคสต์NewVeerachaiครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ